ไปนั่งไปฟักทองไปไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไปรอก่อนไปรอนู่นไป ทำงานอยู่ไป สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ และ ติดตามช่องน้อยๆครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับผมวันนี้ก็ เหยื่อหมด <laughs> ก็ยังไม่ได้ออกหมายครับผม ก็เห็นเพื่อนๆทักมาว่าอยากให้ อะไรนะผสมเหยื่อ ให้ดูหน่อยว่าใช้อะไรมั่งครับผมที่ใช้ออกหมายแต่ละครั้งครับผมว่าผมก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูครับผม เหยื่อที่ผมใช้ฟักทองไปคอยไป เหยื่อที่ผมใช้ก็จะมี4-5 อย่างครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ขนมปังอย่างแรกครับผมขนมปังกะทิ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม2 ถุงผมใช้2 ถุง ขนมปังกะทิ2 ถุงครับผมก็ใส่มีกำลัง ใส่ไปเลย อย่างสองครับผมก็เป็น แยมไข่นะครับผมเน้นแยมไข่นะครับ แยมไข่3-4 ถุงก็ได้นะครับผมส่วนมากผมจะใช้3 ถุงบางทีก็4 ถุง ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมแยมไข่4 ถุงนะครับผม3 ถุงแต่ผมวันนี้ผมได้3 ถุง แล้วก็ แยมโล ผมใช้2 ถุงนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้แยมโล2 ถุง แล้วก็ไข่เขียวกะทิครับผมที่ผสมขนมปังแล้วก็มีเศษมะพร้าวนะครับของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม3 ถุงครับผม แล้วตามด้วย อะไรนะ หัวหาร ปลานิลผงนะครับหัวอาหารปลานิลผง หัวอาหารปลานิลผงเป็นหัวอาหารของอะไรก็ได้ครับผมถ้าเราไม่ซื้อตัวนี้ก็เป็นหัวอาหาร อย่างนี้ก็ได้ป่นบดละเอียดครับผมอันนี้ผมบดละเอียดมา ผมใช้2 ถุงนะครับผม นี่ใช้2 ถุง แล้วขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับผม ผมใช้เป็นวันนี้หัวตาลนะครับถุงหนึ่ง ถ้ามีในท้องตลาดมันจะเป็น มะขวิดนะครับที่เป็นมะขวิดที่เป็นหัวมะขวิด เอาถุงเดียวนะครับหัวมะขวิดก็ได้ที่อยู่ในท้องตลาดครับผมถุงหนึ่ง แค่นั้นเองครับผม แล้วก็ลำ10 โล <laughs> ส่วนมากผมจะใช้10 โลต่อส่วนผสมที่ผมทำนะครับผม แล้วก็หมักไว้อย่างน้อย1 คืนถึง2 คืน2 คืนจะสวยมากครับผมคืนเดียวก็กำลังดี โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูไปผสมกัน เดี๋ยวผมขอเอาส่วนผสม เข้ากันกันนะครับผม โอเค ครับผมส่วนที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะ ก็มี ขนมปังนะครับผมขนมปังไผ่ อะไรนะขนมปังป่น ขนมปังกะทินะครับผมจะหอมๆหน่อย แล้วก็ตามด้วยไผ่เขียวกะทิ แล้วก็เป็น หัวอาหารครับผมหัวอาหารปลา ที่เขามีขายตามท้องตลาดนะครับผม2ถุง อันนี้ก็2ถุงอันนี้3ถุงครับผมเป็นไผ่เขียวกะทิ3ถุง แล้วก็แยมไข่3ถุงแยมโล2ถุง ตามด้วย นะครับหัวเชื้อมะขวิดหรือว่าหัวตาลก็ได้ครับผมใครมีหัวตาลก็ใส่หัวตาลครับผม ก็ใส่ไม่มากนะครับผมหัวตาลก็ประมาณถุงหนึ่งที่เขา จะใส่ก็จะประมาณครึ่งโลครับผมครึ่งโล ครึ่งโลประมาณนั้น ก็ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ไปดูส่วนผสมต่อกันครับผม ขออนุญาตคลุกเคล้าก่อนครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน นี่ครับผมก็มีอะไรบ้างครับผม แค่เคล้าให้มันเข้ากัน เคล้าเข้ากันก่อนเบื้องต้น เพราะถ้าเราเอาลำลงแล้วมันจะ ไม่ค่อยเข้ากัน ติด โอเคครับผมโคเลเข้ากันเบื้องต้นก็ที่เหลือก็นี่ครับ ลำครับผม10 โล นี่ ผม10 โลเทเลย ผมไม่ได้ร่อนนะครับผม เพราะส่วนมากครับ เข้ามาเขาจะร่อนแต่ผมไปซื้อลำละเอียดมา ครับ10 โล นะครับ ลำละเอียดครับผม ครับผมลำละเอียดไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ10 โลใส่แล้ว ก็โคเลเลยครับผม หอมหอมลำครับผม ครับผม ก็เป็นลำบ่มที่ผมทำนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำใช้ดูครับผม ส่วนผสมก็ตามท้องตลาดครับผม หัวเชื้อมะขวิดก็ท้องตลาดมียี่ห้อหนึ่งขายอยู่ครับผมเป็นแบน ประมาณครึ่งโลถึงปะ ห่อหนึ่งใช้ได้อยู่ประมาณ5 ลำ 5 ถึง 10 โลครับผม ห่อหนึ่งเพราะกลิ่นมันจะแรง ก็ เข้าให้มันเข้ากันก่อนนะครับผมแล้วส่วน ที่เหลือเราก็จะไปปั่นนะครับผมปั่นให้มัน แตกเข้ากันอีกที โอเคครับผม ก็เข้ากันระดับหนึ่งนะครับผมก็ให้ดูครับผม แซบยันหมาครับผม <laughs> แซบยันหมาเนี่ยครับ เข้ากันระดับหนึ่งอ่ะก็ เดี๋ยวที่เหลือก็จะมาเป็นปั่นครับผมเนี่ยครับ เครื่องปั่นของผมก็เครื่อง เก่าครับผม <laughs> ปั่นได้ทีละหน่อยนะครับผมเครื่องนี้มันมอเตอร์ไม่กี่แรง ครึ่งแรงครับผมก็เดี๋ยวไปปั่นกันโอเคครับผม ครับผมก็ เตรียมอุปกรณ์ปั่นนะครับผม ก็เตรียมถังใส่แต่นี่ เจ้านี่มันชอบกินครับผม หรือมันไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะครับผมก็เริ่มกัน ปั่นผมก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ฟักทองหลบเด้ นะครับ ตอนปั่นได้ทีละหน่อยนะครับเครื่องผมมันไม่แรงครับผม เครื่องมันไม่แรงนะครับปั่นได้ทีประมาณโลหน่อยๆครับผม เราปั่นกันเลย ครับ บางทีก็จะประมาณนี้ผมให้มันละเอียดหน่อยแต่ลำไม่ได้ร่อนนะครับเสียงมันจะคอกๆๆหน่อยเพราะว่าลำมันจะมี ซื้อมาจากโรงสี พอซื้อมาจากโรงสีเลยผมก็ไม่ร่อน <laughs> พอมันเป็นลำละเอียดครับผมก็ถ้าร่อนก็ได้นิดหน่อยก็เลยไม่ร่อนละ ก็จะมีเม็ดข้าวกับเม็ดแกบนิดหน่อยครับผมเป็นลำละเอียดก็จะ แทบไม่ต่างจากอะไรนะลำร่อนเท่าไหร่ครับผมนะครับเป็นลำละเอียด ละเอียดมากแต่ถ้าร่อนก็จะดีครับผมแต่ผมก็ไม่ร่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆครับผมใกล้จะหมดแล้ว นะครับถังที่เตรียมไว้ใส่ก็ ครับผม <coughs> ก็เสร็จแล้วครับ2ถังได้2ถังก็ก่อนมัดก็ไล่อากาศออกครับผมผมไม่ได้ใส่อะไรข้างในนะครับผม ไล่อากาศออกแค่นี้พอเพราะว่าเราใช้ไม่นานก็หมดละ ถ้าไล่อากาศออกไม่หมดมันก็จะ เป็นอะไรนะถ้ายิ่งอยู่นานจะเป็นเชื้อราครับผม เราไม่ใส่ เราไม่ได้ใช้นานโอเคนี่ก็เสร็จแล้วครับผมเนี่ย ได้ถังหนึ่งกับอีกนิดหน่อยครับผม ถังหนึ่งกับอีกหน่อยนึง นี่ก็ปิดฝาไว้ ปิดไม่ลง ฝาแข็ง แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมมันนี่ทับ กึ๊บ ส่วนนี้เราก็จะเอาไป ตกนะครับผมแต่มันก็ของใหม่ครับผมก็อาจจะ ยังไม่ได้มีผลมากอะไรครับผม ครับผมตอนนี้ <laughs> ปั่นเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ได้มา เหยื่อมา1ถุงไปตกกัน ก็ส่วน เหยื่อที่เหลือก็จะหมักไว้ครับผมใส่ถังไว้2ถัง เครื่องปั่นเราก็ นะครับผมหมักใส่ถังไว้2ถังก็ ให้เพื่อนได้ดูเนาะ นี่ครับก็ได้อยู่2ถัง ถังหนึ่งก็ประมาณนี้ในถังนึงก็ ถังใหญ่ครับผม ก็ส่วนที่เราก็หมักไว้อย่างน้อยก็2 คืน อย่างน้อย2 คืนแล้วอยู่ได้เป็นเดือนครับผมอยู่ได้เป็นเดือน นะครับส่วนตัวนี้ก็ผมก็จะเอาไปตกครับผมผมไม่มีเหยื่อตกผมก็เลยลองเอาไปดู แต่จะมีผลอะไรมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันดูครับผม เพราะเหยื่อใหม่ส่วนมากมันจะกลิ่นมันจะยังไม่ออก เราหมักบ่มไว้มันจะยังไม่ออก กลิ่นยังไม่ออกก็จะ สัก2 คืนไปแล้วจะเริ่มมีกลิ่นแล้วยิ่งนานๆยิ่งกลิ่นเริ่ม จะหอมครับผม ก็พอนานๆกลิ่นมันก็จะหอมขึ้นมาเรื่อยๆก็ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามนะครับส่วน ผสมอะไรเดี๋ยวผมจะลงให้ท้ายคลิปตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับผม ฝากกด subscribe กดติดตามครับผม ถ้ามีอะไรดีก็เดี๋ยวจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ